สวัสดีครับทุกคน <laughs> วันนี้เฮียอยู่ที่ข้างหลังนี่กันดั้มเบสนะ มา เที่ยวสยามเราต้องแวะมาเนี่ยกันดั้มเบสนะครับผมก็เดี๋ยวดูว่า ในนี้มีอะไรบ้างเฮียมาอัปเดตกันดีกว่านะโหยุ่งนะอ่ะนี่เข้ามาด้านในแล้วนะครับผมอ่ะสวัสดีท่านปู่ก่อนนะครับ สวัสดีท่านปู่ครับผม นี่วนมาดีกว่านี่บรรยากาศร้านก็นี่ครับผม แหมเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยไม่ได้ไปญี่ปุ่นก็อยากไปญี่ปุ่นนะอ่ะนะข้างในไปทางไหนดีไปทางไหนดีนี่ครับดูอันนี้ดีกว่า นี่ Unreach นะเนี่ย เราก็จะมีนี่ครับ นะแต่ละภาคแต่ละภาคก็จะมีหุ่นโชว์นะจ๊ะ ทุกคนก็มาดูได้นะก็จะมีอะไรยังไงนะโซนนี้นี่พรีเมียมบันได อ่ะมีอะไรครับ แต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวนะ หุ่นที่มันโชว์เนี่ยมันสวยงามซะจริงๆนะบางทีกลับไปบ้านแล้วทำไมเวลาประกอบมันไม่เหมือนเดิมเลยนะบางตัวก็เราก็เหมือนเห็นว่าเขาแบบพ่นเคลือบมานะฮะนี่ครับ เขาก็จะมีบอกว่าขายใน Shopee นะ เมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นพวก high grade นะทุกคนนี่ประมาณนี้นะมาทีไรอยากชอบมาดูตรงนี้นะกล่องเนี้ยเท่มากนะ นี่นะ ใครจะจัดเป็นกล่องแบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นกล่องใหญ่ก็ได้นะต่อมานี่ นะก็จะเป็น high grade ล้วนๆนะครับผม เสร็จปุ๊บนี่ครับผม เพียบเลย เพียบเลยเฮ้ยทุกคน นี่ Nu Gundam New Gundam Ver.Ka มาแล้วแล้วก็ 3.0 เฮ้ยเหมือนกล่องดีไซน์ใหม่ป่ะวะ นะเหมือนเลยนะ นะครับผมมีเพียบอันนี้เป็น MG นะฮะมีเพียบเลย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 นะครับผมแล้วก็นี่ครับ ตัวโชว์มีตัวโชว์ด้วยเป็นไง เยอะเลยนะจ๊ะ ซาซาบี้ก็มานะก็ลองดูนะครับผมใครมาก็ลองดูครับผม มีตัวโชว์ Blue Flame Red Flame นะ Providence นะทุกคนก็สามารถที่จะมาดูได้ นะนี่ครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับเป็นPG นะครับผม สวยงาม PG ตัวนี้นี่ทำสีนิดๆหน่อยๆเห็นไหมสวยงามเหมือนกันนะเอา PG มาทำสีแบบนี้นะเห็นไหม นี่ Mark II ก็มีนะ นี่อันลีพ่นเงาแวบเลยทุกคนนะ Red Frame ก็มี PG มีหลากหลายนะครับผม แล้วตอนนี้ก็เป็นพวก Mega Size นะ เยอะเลย เยอะเลยทุกคนก็มาได้เลยนะครับผมที่ กันดั้มเบสนี่นะเอ็กเซียนะเยอะแยะแบนชีนอนก็มีนะเฮียก็พาทุกคนมาดูนะ นี่ก็จะเป็นพวกเยอะแยะเลยนะครับ ประมาณนี้ นี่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 สวยนี่สวยนี่สวยสวยมากเลยเป็นไงทุกคน สีมันจะแบบว่าอันนี้เป็น HIRM นะครับผมก็เยอะนะครับผม แล้วก็มี RG Real Gate นะ Real Gate เยอะเลยทุกคน Real Gate เยอะนะครับผมก็มีตัวโชว์นะ ตัวจริงเป็นยังไงอะไรยังไงก็สามารถมาดูกันได้นะครับผมเยอะเลย เยอะเลยนะครับผม นี่ครับเรามาต่อฝั่งนี้มันเป็นพวก Build Fighter Build Driver นะ ประมาณนี้มีของเติมอยู่เหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นภาค Mobile Suit Gundam Unicorn นะโอ้ โอ้โหแต่ละตัวเนี่ยมันก็เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะ เราก็มาดูว่าเขา มีอะไรนะ นี่มีชินันจูด้วยนะจ๊ะ ชินันจูก็นี่ ตัวนี้ว้าประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับ Char Counter Attack นะ เนี่ย ไอตัวนี้สวยเฮียชอบ นะ เนี่ย RG นะ นี่ HG เขาเอามาผสมกันนะ ทั้ง RG มี RG ตัวเซอร์ทบี้ตัวเดียวนะครับผม อันนี้Mobile Suit Gundam นะครับผม ก็จะเป็น ตัวที่แบบเราคุ้นเคยกันดีก็เป็น rx78 เป็นซากุอะไรพวกนี้นะ ฝั่งนี้ก็เป็นทามาชินะครับผมมีของขายเพียบนะทามาชินะเป็นพวก robot เป็นพวกอะไรอย่างเงี้ยมีหลากหลายแบบนะฮะนะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะเฮียพาทุกคนมาดูที่ The Gundam Base นะ อันนี้เดินมาฝั่งเดียวเองนะครับผม ฝั่งนู้นก็จะเป็นพวก SDW World Hero นะแล้วมีพวกนะ เยอะแยะเลย เดี๋ยวพาไปดูนะ ฝั่งนี้ มีอะไร นี่ครับ โอ้โห โอ้โห อันนี้คือซากุเพียบเลย ดูดิ ดูดิ ซากุเพียบเลยครับทุกคน นะ ก็มาดูได้ครับผม นะ มีหลากหลายแบบหลากหลายภาคเลยนะครับ ตัวนี้ high grade ตรงนี้เยอะนะครับ ทุกคนก็มาดูได้ แต่ละภาคแต่ละอะไรอย่างเงี้ย เยอะเลยนะฮะ เอ้า วนมาฝั่งนี้ นี่ครับ นะ SDW World Hero ก็มี เราก็มาดูได้นะครับผมเป็นอะไร นะ นี่อันนี้ก็จะเป็น Mobile Suit Wing Gundam ว้า เพียบเพียบเพียบนะแล้วแต่ชอบนะครับผมอัปเดตกันมาอัปเดตกัน นี่กันดั้ม ซีดนะมีตัวไหนบ้างไปดูหัวนี่ สวยๆทั้งนั้นครับผมนะเป็น Strike Freedom เป็นอะไรเงี้ยนะก็มาดูข้างล่างก็จะเป็นที่โชว์ของเขาขายของอันนี้ก็จะเป็น Double O นะ Double O มีอะไร นี่ นะ หลากหลายใครชอบภาคไหนมาดูกันมาซื้อกันได้ก็มีของอยู่ข้างล่างนะมีหลากหลายนะครับผมนี่ Iron Blood นะ ประมาณนี้แล้วก็ The Witch from Mercury นะอันนี้ก็จะมีหลากหลายประมาณนี้นะ นี่ฝั่งนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น ของโชว์แต่ละตัวต่างๆภาคต่างๆเราก็มาดู ประมาณนี้นะ นี่ Strike Freedom นะ MGEX มีมาแล้วเพียบเลย นะครับผมนี่ครับตัวโชว์เห็นไหมทุกคนดูตัวโชว์ดิ นี่ สวยงามนะแล้วก็ใส่ชุดเกราะแล้วโอ้ เด็ดเด็ดนี่เรามาดูอันนี้ The Witch from Mercury นะครับ มีตัวไหนบ้าง เราก็จะเห็นเยอะเลยนะ มีขายกันแล้ว ตัวไหนอะไรยังไงก็มาดูกันนะครับ นี่มีชุดแต่งขายแล้ว high grade นี่ Expansion เนี่ย นะ part set นะ เยอะครับหุ่นก็มีขายแต่ หมดก็เป็นส่วนใหญ่นะฮะ นี่ครับก็ประมาณนี้นะเราไปดูฝั่งนี้ดีกว่าของ rare item มีอะไรบ้างช่วงนี้มีอะไรขายเฮ้ยอะไรเนี่ย นี่ Curios นะแต่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ นี่ นะเป็นตัวใสเว้ยทุกคน อันนี้ ก็ออกมาใหม่นะนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่ นะ มีหลากหลายแบบเลยทุกคนมาดูกันได้ฝั่งนี้มีอะไรอ๋อ เหมือนเดิมเหมือนเดิม นะนี่มีอันนี้ครับสวยว่ะอันเนี้ย อันนี้เป็น ไฮนูนะครับผมไทเทเนียม ราคาน่าจะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมราคา 4,500 บอกได้เลยว่า โจย ปวดใจนะนี่ครับตู้นี้ก็จะเป็นรวมปู่หลายๆขนาดเลยทุกคนดูดิ นี่ เยอะเยอะเยอะมาก นะเยอะมากแต่ตัวเฮียอยากได้ตัวนี้สีแม่งเป็นไทเทเนียมที่สวย สวยและเรียบหรูง่ายๆมากๆนะครับผมต่อไปตู้นี้เนี่ยไอตัวนี้เฮียยังไม่ได้รีวิวเลยว่ะ แม่งเจ็บใจตัวเองนะฮะ อ่ะก็จะเป็นพวก limited นะอยู่โซนนี้นะครับผมก็จะมีตัวโชว์ตัวอะไรอย่างเงี้ยอยู่ประมาณนี้ นะ นี่ครับ ตอนนี้ตู้นี้ก็เนี่ยแหละที่เป็นกันดั้ม Unleashed นะครับผมวิวัฒนาการของตัวมันวิธีการประกอบนะ แล้วก็จะมีเป็นหลาย ๆ เกรดนะครับผม เป็น HG RG MG PG Mega Size นะครับผม แล้วก็เป็น SDW นะ อะไรประมาณนี้ แต่นี่ครับตู้นี้เป็นตู้ที่เขาทำใหม่มาตรงนี้นะครับผม มันเป็นเหมือนกับ Gundam Base Thailand นี่ครับผมเขาเขียน Gundam Base ฉลองครบรอบ 1 ปีนะเขาก็จะมีคนมาทำหุ่นนี่น่ารักน่ารักอาเฮียให้ดู นี่ เห็นไหม แต่ละตัวนะถูกดีไซน์เท่ๆ น่ารักน่ารักนะดูดิ ดูดิ ประมาณนี้นะ นี่ก็จะเป็น กันดั้มที่ เขาเรียกว่าอะไร anti-grade นะ เอามา ทำนะ น่ารักนะ แต่ละคนก็paint สีทำอะไรมาสวยงามเลยนะ หลากหลายแบบ หลากหลายแบบ นี่มีใบไม้ด้วยนะฮะ นี่ อันนี้สวยว่ะมัน อันนี้สวยนะมันเท่ด้วยเห็นไหม มีสี นี่มีลูกปัดติดด้วยนะ เท่นะ แต่ละตัวก็ตามจินตนาการนะครับผม นี่ อันนี้มีpaint แบบนี้ด้วยเห็นไหม เฮ้ย อันนี้มีใส่เสื้อเทศสีนีเศรษฐีนี <laughs> มี2ตัวนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เท่ๆ ประมาณนี้ ประมาณนี้เฮียก็พาทุกคนมาเดินเล่นที่ The Gundam Base Thailand นะครับผมที่สยามเซ็นเตอร์ก็พาทุกคนมาดูนะ บรรยากาศสวยงามนะฮะ โอเค วันนี้มาอัปเดตอะไรประมาณนี้นะ ก็พาทุกคนมาดู ถ้าใครอยากมาก็มาที่สยามเซ็นเตอร์นะครับผม มีกันดั้มเยอะแยะมากมาย ตัวมีเต็ดอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วก็ราคาใช้ได้เลย ดีใช้ได้นะ เพราะว่ามันจะราคามันจะลดจากป้ายอ่ะ ก็อีก 30% นะ ถ้าใครมาก็ลองมาดูครับผมอ่ะโอเค วันนี้พาทุกคนมาประมาณนี้ บ๊ายบาย thank you สวัสดีครับผม นี่ สกการะท่านปู่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ